กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและผู้ที่คลั่งไคล้การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่วงของ Crypto Today และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วเห็นว่าข้อมูลจากรายการของเรานั้นมีประโยชน์ในการลงทุนก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับเช้านี้เราขอเปิดขึ้นมาด้วยดัชนีความโลภและความหวาดกลัวในตลาด Fear and Greed Index อยู่ในอันดับที่ 81 ในฝั่งของมูลค่าตลาดสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลกล่าสุดเช้านี้อยู่ที่ 1.68 ล้านล้าน การเปลี่ยนแปลง 0.9% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาและ 91.98% ของการเปลี่ยนแปลงเมื่อ 1 ปีที่แล้ว ณ วันนี้มูลค่าตลาดของ Bitcoin อยู่ที่ 848 พันล้าน ซึ่งคิดเป็น 50.38% ในขณะเดียวกันมูลค่าของ Stablecoin อยู่ที่ 130 พันล้าน และมีส่วนแบ่งเป็น 7.73% ของมูลค่าตลาดคริปโตทั่วโลก โดยล่าสุดตอนนี้นับถอยหลัง Bitcoin Halving ปี 2024 จำนวนบล็อกของ Bitcoin จาก 6.25 เป็น 3.125 เหรียญตามปกติ นับถอยหลังเข้าดาวเหลือเวลาอีก 130 วัน จำนวนบล็อกในปัจจุบันอยู่ที่ 820,187 บล็อกจำนวนบล็อกก่อน halving อยู่ที่ 19,813 บล็อก ราคาของ Bitcoin ล่าสุดเช้านี้ มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 1,513,757 บาท โดยในวันนี้อัตราตัวเลขการเผาไหม้ของโทเค็น LUNC ทั้งหมดอยู่ที่ 80,000 ล้าน 4,625 ล้าน 777,238.976 โทเค็น LUNC ในวันนี้ได้เผาผ่านไปแล้วกว่า 2,256,711.45 โทเค็น โดยอุปทานของโทเค็นทั้งหมดยังคงอยู่ที่ 6,822,694 ล้าน 948,816 โทเค็น อุปทานหมุนเวียนทั้งหมดอยู่ที่ 5,847,434 ล้าน 331,934 โทเค็น โดยปริมาณการตลาดของ LUNC ล่าสุดเช้านี้อยู่ที่ 285,844,159.431 US ดอลลาร์ ในฝั่งทิศทางของตัวเลข supply และอัตราการ burn ของโทเค็นชิบาอินุล่าสุดวันนี้อัตราการเผาไหม้ของโทเค็นชิบะได้บวกเพิ่มขึ้นมาเป็น 723.26% โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาชิบะเหลี่ยมที่ถูกเผาผลาญทั้งหมดมีจำนวนอยู่ที่ 10,268,371 ชิบะ โดยอุปทานรวมสูงสุดของโทเค็นอยู่ที่ 999 ล้านล้าน 982,443 ล้าน 253,864 โทเค็น โดยอุปทานทั้งหมดอยู่ที่ 589ล้านล้าน328,307ล้าน64,822 โดยอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ 580ล้านล้าน718,854ล้าน97,807 โทเค็น โดยณเวลาปัจจุบันตอนนี้มูลค่าตลาดของโทเค็นชิบะอินุอยู่ที่ 5,752ล้าน369,988 US ดอลลาร์บวกเพิ่มขึ้นมา 0.32% ปริมาณในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันสูงถึง 311ล้าน876,602 US ดอลลาร์ และในเวลาปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Terra Classic LUNC มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 201 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา การซื้อขายโทเค็น LUNC ได้ติดลบลงไป 7.51% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียว บ่งบอกว่าในระยะยาวเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้น ในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างสัญญาณตัวชี้วัด MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้น MACD เริ่มทำการตัดผ่านกับเส้น Signal Line โดยมี volume ที่ค่อนข้างที่จะลดลงเรายังคงมองว่าเป็นช่วงของการลดลงในระยะสั้นสำหรับโทเค็น LUNC ในฝั่งของระดับแนวรับที่สำคัญหากเหรียญยังคงร่วงลงมาตามสัญญาณของ MACD นั้นเรายังคงมองว่าระดับแนวรับอยู่ที่ 192 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัว และระดับแนวต้านที่สำคัญหากเหรียญพุ่งขึ้นไปนั้น อยู่ที่ระดับราคา 225 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ ในฝั่งทิศทางของเหรียญโทเค็นชิบะอินุล่าสุดเช้านี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 977 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 0.51% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียว บ่งบอกว่าในระยะยาวเหรียญนั้นยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้น ในฝั่งของตัวชี้วัดอย่าง MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ MACD ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น Signal Line ที่มาพร้อมกับ volume การเทรดค่อนข้างที่จะสูง โดยเรายังคงมองว่าชิบะอินุนั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้นต่อไป โดยทางเรายังคงมองว่าระดับแนวต้านที่สำคัญระดับแรกของโทเค็นชิบะนั้นอยู่ที่ระดับราคา 1 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์โดยเลขศูนย์นั้นจะต้องหายไป 1 ตัว ซึ่งเป็นระดับแนวต้านที่สำคัญหากเหรียญพุ่งขึ้นผ่านไปได้นั้น เรายังคงมองว่าแนวต้านที่ยิ่งใหญ่อยู่ที่ระดับราคา 113 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ